มันก็น่ารักแล้วลูกหล่อครับ เราไปให้ป้าเอาออกให้ดูสิ มานี่มานี่ เอาถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน
ก็ไปอาบน้ำแล้วบัดนี้
พี่ครีมมา มาหาพี่ครีมก่อนเร็ว
ไป ให้พี่ทีมถอดไป
เอาพี่ครีมถอดให้มา ไม่ต้องถอดตรงที่ ถอดมาสิ มาเอาไปออกข้างนอก ฮะ please you say please เอาโอ้ออกได้แล้ว ไม่อยากใส่ Thank you ก่อน Thank you พี่คิม โอ้แค่นั้น Thank you ทำไม อยาก Thank you ตรงไหนก็ Thank you ฮะ อ่ะยิ้มก่อนยิ้มก่อน Thank ยิ้มก่อนเร็ว เดี๋ยว เจ้าเมือง เจ้าเมืองครับ เจ้าเมือง <laughs> เอา cooking ก่อน cooking แล้วเล่นใน cooking เอา cooking ก่อนนี่ เดี๋ยว cooking ว้าว สุกยังเอาปิ้งหมาปิ้งหมาปิ้งหมี ปิ้งหมี ทอดหมีแล้วทอดหมี ทอดหมา แล้วทอดหมาเอามาทอดหมาให้พี่ครีมกินหน่อยเร็ว ไปถอดออกเร็วไม่ต้องใส่พี่ใส่มาทำไม ฮะ เจ้าเมืองไปใส่มาทำไม
บ่ไปทางอื่น
ว้าว
บอกกันบ่เอาน้ำบอกบ่
โอ้มันได้หย่อนอยู่ตัวนี้
เราจะมีโครงการหันแล้วก็
ทำไมเก่งอย่างนี้วะ เอาขุดขุด ขุด ขุดดินขึ้นลูก
โอ้ย ยงจันวานป่าบ่อยู่มันบ่อยู่มันบ่มาจักเดียวแต่เจ้าอยู่คือมาขับรถอยู่ นี่ มาขับรถจอยอยู่มึงนี่ เจ้าบ่อยู่
เอาไว้นั่นนะบ้านมันขั้นมันจับ
ข้างอยู่
อ๋อผมยกเถื่อสองเถื่อ ผมไม่อยากเอาไปล้างอย่างมันหักก็คือ
ฮักเลย ทับกัน ว่าปูคือหยังล่ะนี่ไหล
มันงามมาสิ
ฮะ
ลมทับกัน เอ้ยไปก่อน เอ้ยบ่ทันไปอยู่มานี่ มา น้อย ไปจะได้เดินไป
ฮะ ตาเอ๋ ตาเอ๋ ไหนเจ้าเมืองอยู่ไหน ว้าว <laughs> บ้านพังแล้ว
ก็งูก็กลัว
ขนมสนุกไหม
ไม่มีค่ะ
อะไรนะ
ไม่มีค่ะ ไม่มี
ก็โอเค ก็โอเค
หนูใส่กันน้ำแมวใส่อะไรคือไม่มีค่ะ
อ่ะ มันก็สวยทั้งคู่
เราเป็นคนไม่ค่อยใส่เสื้อผ้าเสื้อยืด
อืมอะไรเลย
ถ้าเป็นน้ำแมวนี่ใส่กับเสื้อก็คือ